สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้คลิปพิเศษนะคะอยู่กับดิฉันนุ่นตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ค่ะเรายังคงเกาะติดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับสนามกรุงเทพค่ะแน่นอนรอบที่แล้วเราพูดคุยกับแชมป์เก่าอย่างพลังประชารัฐคว้าไป สิบสอง เขตเลือกตั้งจาก สามสิบ เขตเลือกตั้งซึ่งที่เหลือเนี่ยเป็นของพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลพรรคละเก้าที่นั่งนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกับทางฝั่งก้าวไกลกันบ้างเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพไปด้วย สามสิบสาม เขตเลือกตั้งตามเขตที่เพิ่มมานะคะและวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ่นครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะคือต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์จากปี หกสอง เราคว้าได้เยอะเลยแล้วก็มารอบนี้เนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยกติกามันเปลี่ยนนะคะจากบัตรเลือกตั้งใบเดียวซึ่งหลายคนบอกอุ้ยเข้าทางอนาคตใหม่ครั้งนั้นเลยพอมาเป็นบัตรสองใบเนี่ยจำได้เลยว่าตอนที่เถียงกันว่าจะหารห้าร้อยกับหารร้อยเนี่ยคือถ้าหารร้อยเข้าทางเพื่อไทยแต่ถ้าหารห้าร้อยเข้าทางก้าวไกลแล้วสุดท้ายเขาเลือกเป็นหารร้อยเนี่ยทางคุณณัฐพงษ์มองแบบนั้นไหมคะว่ามันไม่เอื้อกับทางก้าวไกลเราเลย
อืม อืม จริงๆต้องเอ่อต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะโหวตในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกติกาเลือกตั้งเพื่อว่าเอื้อพรรคใหญ่พรรคเล็กอะไรนะครับจริงๆพรรคก้าวไกลเรามีจุดยืนอย่างเดียวก็คือการที่ต้องการระบบเลือกตั้งที่สะท้อนเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากที่สุดความหมายคืออะไรผลโหวตในการเลือกตั้งออกเป็นยังไงสัดส่วนจำนวนเก้าอี้สสในสภาก็ควรจะสะท้อนเสียงแบบนั้น
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเราเคยเห็นแล้วว่าระบบบัตรเลือกตั้งสองใบที่เราเรียกกันว่าระบบคู่ขนานเนี่ยมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้จำนวนสสในสภาเนี่ยได้เยอะกว่าคะแนนเสียงที่เลือกเข้าไป
ค่ะ
นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์แล้วเราก็ได้รับบทเรียนมาแล้วในขณะเดียวกันในบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบในการเลือกตั้งหกสองเนี่ยที่ใช้วิธีการหารห้าร้อยนะครับก็ยังมีปัญหาเพราะว่าการที่มีบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ระหว่างสสเขตในพื้นที่กับสสบัญชีรายชื่อเพราะนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลเรามีจุดยืนมาโดยตลอดครับว่าเราสนับสนุนและเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะใช้ระบบบัตรเลือกตั้งสองใบที่ใช้วิธีการหารห้าร้อยนะครับใช้วิธีการคำนวณสสที่ต้องสะท้อนเสียงกับผลโหวตในคูหา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้พอ มันผ่านกระบวนการมาหมดแล้วล่ะก็คือกลายเป็นกติกาการเลือกตั้งแบบนี้
อืม ค่ะ
ถามว่าแน่นอนที่สุดเราเราเห็นเห็นว่าพรรคใหญ่ได้เปรียบจริงแต่เราก็ไม่ได้ท้อถอยครับแล้วเราก็พร้อมที่จะสู้กับทุกกติกาในทุกสนามเลือกตั้งเลย
อืมพูดถึงกติกาที่พร้อมจะสู้ทุกกติกาเนี่ยนะคะนอกจากประเด็นบัตรสองใบตอนนี้ประเด็นร้อนมากเลยก็คือเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้งกกต.เพิ่งประกาศเขตออกมาสี่ร้อยเขตแล้วมันก็มีเสียงที่ต่างกันออกไปนะคะในมุมของอดีตกกต.อย่างคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยก็มองว่าดีเลยมันเอื้อต่อพรรคใหม่พรรคเล็กนะคะแต่ว่าในมุมของชาติพัฒนากล้าเนี่ยคือเขาถึงขั้นไปร้องศาลเลยนะคะขอให้มีการเพิกถอนประกาศกกต.บอกแบ่งแบบนี้ไม่ถูกต้องในมุมของก้าวไกลเรามองยังไงคะ
ครับจริงๆเอ่อผมมองว่าในเรื่องของการแบ่งเขตของกกต.เนี่ยแน่นอนที่สุดมันมีทั้งได้ทั้งเสียนะครับถ้าเราประเมินจากเรื่องของเอ่อผลคะแนนเลือกตั้งเป็นหลักว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยอันนี้พูดยาก
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สสทุกพรรคเสียและประชาชนเสีย พูดง่ายคือไม่มีผู้แทนเขตเลยสักคนหนึ่งเพราะพอเขตเลือกตั้งมันโดนคละใหม่หมดเนี่ยกลายเป็นว่าการเลือกตั้งหกหกครั้งนี้ประชาชนจะออกไปเลือกเนี่ยถามโอ้โหสสคนนี้คือใครไม่เคยทำงานในพื้นที่มาก่อนเพราะมันถูกคละใหม่ไปหมดเลย
ค่ะ อืม
แล้วผมเห็นว่าวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้งแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแต่การส่งผลเสียถึงทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปพูดถึงหรอกว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่ประชาชนเสียสสเขตเสียแน่นอนนะถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆควรจะเอียงไปทางแบบยึดตามพื้นที่เดิมที่สสเดิมในพื้นที่เขารับใช้ประชาชนมานานก่อน
อืม ค่ะ อืมเพราะงั้นก็แสดงว่าไอ้ที่ผ่านมาที่เดินกันไปแล้วเนี่ย
นะครับ อืม
ก็เหมือนเดินผิดอะเดินผิดเขตหรือว่าอาจจะเดินไม่ครบ
ใช่
แล้วก็อาจจะยังมีบางพื้นที่ไม่ได้เดินด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงความเป็นพรรคอนาคตใหม่ในครั้งนั้นเนี่ยหลายคนเขาก็มองว่าเราเป็นพรรคส้มหล่นโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเพราะการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยหลายคนเซอร์ไพรส์นอกจากประชาธิปัตย์ศูนย์พันแล้วโอ้โหอนาคตใหม่พรรคเกิดใหม่นี่คว้ามาเก้าที่นั่งซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีปัจจัยจากกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติที่คือพอเพื่อไทยเขาไม่ส่งในเขตที่ไทยรักษาชาติส่งเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยเทไปที่อนาคตใหม่ทีนี้รอบนี้พอบริบทมันต่างไปแล้วเราคิดว่าไอ้คำสบประมาทเนี่ยเราจะลบมันไปได้ยังไงอะ
ครับจริงๆเอ่อขอตอบเป็นสองส่วนนะครับคุณนุ่น
ค่ะ
ส่วนแรกเนี่ยในการเลือกตั้งหกสองเนี่ยถามว่ามีความเป็นพรรคส้มหล่นมีส่วนจริงในนั้นไหมจริงบางส่วนไม่จริงทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกเขตที่ก้าวไกลชนะสสเขตมาจะเป็นไทยรักษาชาติทั้งหมดไม่ต้องไปไหนไกลครับผมเองเขตบางแคเนี่ยจริงๆตอนนั้นตอนที่เราลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็ไทยรักษาชาติจริงๆก็ไม่ไม่ได้ส่งตัวแทนเขตที่เขามาหาเสียงจริงจังนะ
ค่ะ อืม
คือไม่มีแค่ชื่อแล้วถ้าถ้าถ้าเราดูจากผลคะแนนจริงๆเนี่ยเขตบางแคจริงเราชนกับฝั่งของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ไทยรักษาชาตินะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเขตที่ไม่ได้มีไทยรักษาชาติแล้วก็ชนะเข้ามานะเพราะนั้นอันนี้ก็คือข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าผู้สมัครเราเนี่ยถ้าเดินลงพื้นที่อย่างจริงจังโอ้โหหลายๆคนนี่เดินจนจนแบบรองเท้าขาด
อืม ค่ะ
นะฮะก็เพื่อที่อะไรเพื่อที่ต้องการรณรงค์เพราะว่าตั้งแต่การเลือกตั้งหกสองเนี่ยเราบอกว่าพรรคอนาคตใหม่เราต้องการเข้ามาทำการเมืองระยะยาวเนาะแล้วเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเราบอกว่าเราไม่มีนายทุนเราไม่มีหัวคะแนนเนี่ยสิ่งที่ผู้สมัครเราต้องทำก็คือการลงพื้นที่อย่างแข็งขันเดินเข้าไปเคาะประตูให้ถึงทุกบ้านบอกแสดงความตั้งใจแสดงความเจตจำนงให้ประชาชนรู้ว่าเราต้องการทำการเมืองแบบไหน
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งมันก็ได้พิสูจน์มาแล้วในหลายๆเขต
อืม ค่ะ
ว่าเราชนะมาได้อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะสะท้อนเสียงให้ฟังว่าเราไม่ใช่พรรคส้มหล่นแน่นอนก็คือในการเลือกตั้งปีหกห้า นะครับก็คือการเลือกตั้งผู้ว่าการเลือกตั้งสกเราจะเห็นว่าผลคะแนนการเลือกตั้งสกเนี่ยมันส่งผลมาจากการเลือกตั้งหกสองที่พอได้สสเขตทำงานในพื้นที่ดีสภาเด่น
อา
อ่าแล้วก็รับใช้ประชาชนมาอย่างจริงจังสามปีจากหกสองถึงหกห้าเนี่ยมันช่วยยกระดับส่งถึงให้การเลือกตั้งสกนะเราได้ก็ก็ได้รับผลคะแนนที่เป็นผลคะแนนที่ดีไม่น้อย
อืมก็คือมาเป็นที่สองเลยเพื่อไทยเขาคว้าไปยี่สิบเขตก้าวไกลได้สิบสี่
นะครับในสนามกทม ใช่ ใช่
ทีนี้แสดงว่าจะบอกว่ามันเทียบเคียงกันได้ใช่ไหมคะระหว่างสนามสกกับสนามสส ถ้าเกิดสกเราดี แปลว่ามันจะเป็นแรงส่งมาถึงสสที่กำลังจะมาถึงด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็แน่นอนที่สุดครับเพราะว่าในพื้นที่ที่สกก้าวไกลชนะการเลือกตั้งนะครับโอ้โหสกเราหลายๆคนนี่ทำงานในพื้นที่อย่างแข็งขันนะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสกโต้งนะครับที่มีการลงไปสำรวจพื้นที่ในแถวบางนาเนี่ยพระโขนงเนี่ยครับว่าเส้นถนนที่มันเป็นเขตรอยต่อกันของทั้งสองเขตเนี่ยตรงไหนที่ควรปรับปรุงทางเท้าให้คนสัญจรบนทางเท้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าหรือว่าในสกอำนาจเองในเขตบางแคผมเองเนี่ยก็ทันทีที่ได้เป็นสกก็ลุยลอกท่อลอกคลองทั่วบางแคเลยเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าการทำงานของสกเราอย่างแข่งขันเนี่ยจะทำให้ประชาชนเห็นว่าโอเคเราเลือกนักการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลไปไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือระดับประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม
ช่วยแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนได้จริงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลมันจะโดนปรามาสสบประมาทโอ้ทำงานไม่เป็นเป็นพรรคการเมืองน้องใหม่รุ่นใหม่
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นพรรคฝ่ายค้านเราเองยังไม่มีโอกาสเราเป็นสสเนี่ยผมยังไม่มีโอกาสเข้าไปทำงานเนื่องจากเราไม่ใช่เป็นรัฐบาลเนาะแต่ว่าแน่นอนที่สุดพอเป็นพรรคฝ่ายค้านเราก็ทำงานตรวจสอบอย่างแข่งขันอันนั้นผลงานเป็นที่ประจักษ์แหละ
อืม อืม
แต่พอเป็นสกสนามท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปได้มีส่วนในการช่วยพิจารณางบประมาณที่เกี่ยวข้องกับปัญหาพี่น้องประชาชนโดยตรงเนี่ยอันนี้ผลงานเป็นที่ประจักษ์เลยนะเพราะนั้นผมเชื่อว่าการทำงานของสกพรรคก้าวไกลที่ได้รับการรับเลือกมาตั้งแต่การเลือกตั้งปีหกห้าเนี่ยจะช่วยส่งไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านี้แน่นอน
ค่ะ อืมคือทีนี้พอพูดถึงความเป็นฝั่งธนเนี่ยถ้าเราแมปผลการเลือกตั้งปีหกสองนี่ฝั่งธนนี่โซนส้มเลยนะคะ
นะครับ ครับ
คือก็แสดงว่ามันเหมือนกับเป็นแชมป์ของฝั่งธนแหละทีนี้มารอบนี้เนี่ยนอกจากฝั่งธนแล้วในภาพรวมของกรุงเทพมหานครสามสิบสามเขตเลือกตั้งเนี่ยเราตั้งเป้าไว้กี่เขตแล้วมีโซนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ครับจริงๆถ้าฝั่งธนนี่ผมคิดว่ามั่นใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าจากการเลือกตั้งหกสองเนี่ยเราได้หกจากเก้าเขตเนาะนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดครั้งนี้แบ่งเขตใหม่จากเก้าเป็นสิบแน่นอนที่สุดเชื่อว่ายังไงฝั่งธนเรายึดได้หมดแน่นอนนะครับ
อืม อืม
ส่วนสนามภาพรวมระดับกรุงเทพมหานครเองเนี่ยส่วนตัวผมมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งแล้วก็หัวหน้าพรรคก็ได้แถลงไปแล้วว่า
ค่ะ
เราเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะสามารถชนะการเลือกตั้งได้ถึงสามสิบสามเขตทั้งกรุงเทพมหานครเลยนะครับก็
อืม
ตอนนี้ปัจจัยสำคัญกุญแจดอกสุดท้ายนะครับที่จะทำให้ผลการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยเรายึดที่นั่งได้ถึงสามสิบสามเขต
อืม
ก็คือเวทีดีเบต
อ่า
มันปฏิเสธไม่ได้ว่า
เออมันมีผลนะอืม
มันมีผลประชาชนชาวกรุงเทพเวลาเขาเลือกบางทีเขาติดตามว่าใครจะเป็นนายก
ค่ะ
แล้วเวทีสำคัญที่จะชี้ขาดว่าใครสมควรเป็นนายกพิธาควรจะเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยก็คือเวทีดีเบต
อ่า
เพราะนั้นตอนนี้ถ้าอย่างสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องก็คือแคนดิเดตว่าที่นายกจากทุกพรรคควรจะต้องขึ้นเวทีดีเบตให้ประชาชนตัดสินนะครับ
อืมโอ้พอฟังอย่างนี้คือนึกไปถึงเวทีดีเบตตอนเลือกตั้งผู้ว่า
ใช่
คุณวิโรจน์นี่ไปทุกเวทีแล้วก็ช่วงชิงคะแนนนิยมจากตรงนั้นนะคะทีนี้ถ้าเกิดให้คุณณัฐพงศ์วิเคราะห์คนกรุงเทพหน่อยจริงๆคนกรุงเทพก็ขึ้นชื่อเนาะเรื่องนักเลือกตั้งแบบมียุทธศาสตร์นะคะ
ครับ อืม
พอมันเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเลยเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของเวทีดีเบตใช่ไหมคะและหรือนโยบายหรือหรือเรื่องของตัวผู้สมัครรายเขตอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัจจัยอะไรที่มันจะมีผลต่อการตัดสินใจมากน้อยแค่ไหนลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับจริงๆก็เป็นวิธีการนำเสนอที่แต่ละพรรคก็จะใช้วิธีการ นำเสนอสู่ประชาชนที่เขาได้เปรียบนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นก็จะบอกว่าเลือกพรรคที่ชนะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะมีผลทางจิตวิทยาสำหรับ voter ว่าฉันไม่อยากไปกาคนที่แพ้เพราะไม่อยากให้คะแนนฉันตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากยืนยันนะครับแล้วก็อยากฝากไปถึงประชาชนทุกคนไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยปล่อยให้กระบวนการการเลือกตั้งผลคะแนนมันเป็นกระบวนการที่ใช้ในการตัดสินแต่ถามว่าวิธีในการตัดสินใจของเราว่าเราจะออกไปเลือกพรรคไหนเนี่ยผมอยากให้เลือกจากอุดมการณ์ความคิดและแนวนโยบายเป็นหลัก
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
ถ้าเราชื่นชอบนโยบายพรรคไหนนะครับเราชื่นชอบนโยบายพรรคไหนเนี่ยออกไปกาให้พรรคนั้นไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นเลย
อืม อืม
นะครับ
อะอย่างพูดถึงนโยบายบ้างนะคะคุณณัฐพงษ์มองว่านโยบายที่มันโดนใจและเหมาะกับคนกรุงเทพมันน่าจะเป็นนโยบายแบบไหนแล้วเรานำเสนอไปบ้างหรือยังคะ
ครับจริงๆนำเสนอไปหลายอย่างแล้วครับคุณนุ่นแล้วผมก็เชื่อว่านโยบายที่พรรคอื่นยังไม่กล้าออกมาพูดชัดๆเหมือนอย่างพรรคก้าวไกลแล้วก็มีผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตชาวกทมนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ
ค่ะ อืม
นอกจากที่เราจะพูดถึงเรื่องของการลดขนาดกองทัพลดงบนายพลลดงบอาวุธแล้วเนี่ยเรายังพูดในเรื่องของการย้ายที่ดินกองทัพในกรุงเทพมหานครออกไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ให้ทหารทำหน้าที่รั้วของประเทศ
ค่ะ
ไม่ใช่มาใช้พื้นที่ในที่ดินที่เป็นใจกลางของประเทศซึ่งถามว่าหมื่นกว่าไร่ของพื้นที่กองทัพที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าถูกย้ายออกไปนะโอ้โหผมนึกภาพไม่ออกเลยมันสร้างสรรค์อะไรได้อีกเยอะแยะทำพื้นที่สีเขียวทำสวนสาธารณะเอามาสร้างผู้ที่อยู่อาศัยให้กับคนที่มีโอกาสน้อยกว่าต่างๆเนี่ยช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวกรุงเทพได้เยอะเลยอันนี้แค่เรื่องเดียวเรื่องปฏิรูปกองทัพ
อืม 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 ค่ะ อืม
เรื่องของรัฐสวัสดิการเองนะครับสิ่งหนึ่งที่จริงๆทุกตอนนี้มันกลายเป็นว่าหลายๆพรรคพยายามจะเสนอมาแข่งกันที่ตัวเลข
อืม
แต่พรรคก้าวไกลเราไม่เคยเสนอเรื่องนี้ที่แข่งกันที่ตัวเลขนะครับแล้วเราพูดถึงเรื่องของสวัสดิการผู้สูงอายุถ้วนหน้า สามพัน บาทมาก่อนพรรคอื่น
อืม
นะครับไม่ใช่เฉพาะในช่วงเข้าสู่สนามเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้ว สิ่งที่เราเสนอมากกว่าพรรคอื่นก็ก็คือเราเสนอแหล่งที่มาด้วยเพราะนั้น
อืม
หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหการมาแข่งกันที่ตัวเลขมันคือนโยบายประชานิยม
อา
พรรคก้าวไกลไม่ใช่การเสนอนโยบายประชานิยมเพราะเรามีแหล่งที่มารายได้ชัดเจน
อืม
ซึ่งแหล่งที่มารายได้นั้นมาจากไหนแน่นอนที่สุดมาจากการปรับลดงบประมาณกองทัพมาจากการทลายทุนผูกขาด
ค่ะ อื
นะครับมาจากการเก็บภาษีที่ดินรวมแปลงเก็บภาษีจากคนที่เป็น
ม อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่มีความมั่งคั่งเกินกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศนี้
อืม
มากระจายทำเป็นสวัสดิการทั่วหน้าสำหรับทุกคนนะครับอันนี้ก็คือื
อ ม
แนวทางความคิดของพรรคในการทำรัฐสวัสดิการมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าส่งผลต่อคนกรุงเทพโดยตรงไหมแน่นอนที่สุด
อืม
ผมเป็นสสเขตเนี่ยผมเดินลงไปผมยังตกใจเลยครับคุณนุ่น
ค่ะ
คือที่ผ่านมาผมก็อยู่ใน bubble ของอาจจะเรียกว่าชนชั้นกลางก็ได้เนาะออกจากบ้านมาขึ้นรถอยู่ในห้องแอร์ไปถึงออฟฟิศกลับบ้าน
อืม อืม
ผมไม่เคยรู้เลยว่าเดินห่างจากถนนเพชรเกษมไปแค่ห้าสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ยข้างในยังมีชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครอีกเยอะแยะ
อืม
อย่างเขตบางแคผมเองก็มีสี่สิบกว่าชุมชนแล้วเราเข้าไปเราเห็นเลยโอ้โหห้องแถวห้องห้องในชุมชนห้องหนึ่งไม่กี่สิบตารางเมตรอยู่อัดกันเป็นสิบคน
ค่ะ
ซึ่งสวัสดิการต่างๆเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตชาวกรุงเทพแน่นอน
อืม
นะครับนอกเหนือจากเรื่องสวัสดิการนอกเหนือจากเรื่อง
ค่ะ
ปฏิรูปกองทัพมีนโยบายเรื่องอากาศสะอาดอีก
โอ้อินเทรนด์มากตอนนี้ฝุ่นกระทบแล้วคนเป็นมะเร็งปอดเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดทุกวันนะคะ
นะครับ อินเทรนเลย ฝุ่นพี เอ็ม อืม ใช่ใช่ครับเพราะนั้นถ้าโยงมาถึงระดับในพื้นที่เองเนี่ยก็ผลักดันทั้งในท้องถิ่นระดับประเทศระดับประเทศเราผลักดันพรบอากาศสะอาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในระดับท้องถิ่นมีการเสนอข้อบัญญัติรถเมล์อนาคต
อืม
ที่จะเปลี่ยนรถเมล์สันดาปทุกคันในกรุงเทพมหานครกลายเป็นรถเมล์ไฟฟ้าภายในเจ็ดปี นะครับก็ยังมีอีกหลากหลายนโยบายมากเลยแต่ผมเชื่อว่าประมาณสามนโยบายเนี่ยที่
ค่ะ อืม
น่าจะโดนใจคนกรุงสุดนะครับแล้วก็มีเรื่องของธุรกิจกลางคืนอีกเดี๋ยวเราค่อยว่ารายละเอียดกัน
ได้ค่ะ คือทีนี้เราพูดไปแล้วว่าปัจจัยที่คือในส่วนของแคนดิเดตนายกนะคะที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกก็คือเวทีดีเบตใช่ไหมคะ มีนโยบายไปละ ทีนี้ตัวผู้สมัครรายเขตเนี่ยแหละ
ครับ
เรามีวิธีการคัดเลือกหรือวางกลยุทธ์ตัวผู้สมัครของเรายังไงให้แบบคว้าชัยในเขตเลือกตั้งนั้นๆนะคะ
ครับอย่างแรกที่สุดสำคัญที่สุดคือต้องคัดเลือกผู้สมัครที่อุดมการณ์ตรงกับพรรค
อืม
ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลอาจจะโดนโจมตีเรื่องเออเลือกมาแล้วเป็นงูเห่านะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวแต่เป็นข้อเท็จจริงว่าในการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยเรามีเวลาคัดเลือกน้อย
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งกระบวนการในการคัดเลือกเนี่ยว่าง่ายๆคือสัมภาษณ์อย่างเดียวแล้วก็ลงสนามเลย
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เรามีกระบวนการในการคัดเลือกผู้สมัครเยอะครับคุณนุ่นเอ่อถังแรกก็คือถังที่ทำงานร่วมกับพรรคมานาน
อืม
อดีตผู้สมัครอย่างคุณภูมินะครับเขตลาดพร้าวเนี่ยก็เป็นอดีตแคนดิเดตเราตั้งแต่ปีหกสองแล้วไม่ทิ้งพื้นที่ไม่ได้ไปไหนก็ทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลงสมัครในการเลือกตั้งปีหกหกด้วย
ค่ะ อ๋อ อืม
นะครับบางท่านก็คือเคยลงสมัครรับเลือกตั้งในสนามสกอย่างคุณแลมโบ้
อืม
ผมลงไปที่พื้นที่กับคุณแลมโบ้เนี่ยที่ดินแดงเนี่ยโอ้โหไปเจอพ่อค้าแม่ขายคือผมเดินนำไปก่อนถึงกับถามว่าทำไมวันนี้แลมโบ้ไม่มา
อืม อ
คือชาวบ้านจำได้แล้วฮะอันนี้ก็คือผลงานแสดงผลงานเป็นที่ประจักษ์ในพื้นที่แล้วก็อยู่กับพรรคมาโดยตลอด
ืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งพอเราเข้าไปทำงานในสภาเรามีเวทีกรรมาธิการเรามีเวทีการขับเคลื่อนในสภาก็ยังมีผู้สมัครเราจำนวนไม่น้อยที่เคยเข้าไปนั่งในกรรมาธิการทำงานร่วมกับพรรคมาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแคนดิเดตพูลหนึ่งที่เราหามาก็คือคนที่ทำงานนอกจากทำงานในพื้นที่ทำงานในสภาแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าใหม่ก็มี
อืม อืม
New Face ที่น่าสนใจ
อ๋อ
อย่างเช่นคุณโตโต้นี่โอ้โหสาธารณชนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าอยู่ตรงข้ามเผด็จการแน่นอน
อ๋อ อะไรนะ vivo ใช่ไหมคะอา
ใช่ นะฮะ อันนี้ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่เราใช้ความหลากหลายในการเข้ามาคละแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพยายามคัดผู้สมัครที่พื้นที่ดีสภาเด่นแล้วก็ยึดโยงกับอุดมการณ์พรรคแน่นอนไม่ไปไหนแน่นอน
อืม ค่ะ
นะครับ
ขอแอบนอกเรื่องนิดนึงเมื่อกี้สงสัยคือก็เราก็ไม่รู้เนาะว่าเวลาที่พอคนที่เขาแพ้เลือกตั้งอะคือจริงๆแล้วพอแพ้แล้วเนี่ยเขายังทำงานพื้นที่อยู่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับก็ยังทำพื้นที่อยู่คือมันต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าเราก็เสียแคนดิเดตจากปีหกสองไปหลายคนที่เอ่อพอเขาไม่มีทรัพยากรไม่ได้ถูกรับเลือกตั้งเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะกลับไปทำอาชีพเดิมเนาะ
อ๋อ อืม อ้าว
แต่อย่างคุณภูมิเนี่ยโอ้โหทำงานต่อเนื่องมาโดยตลอดนะแล้วก็พื้นที่แข็งมากครับ
อืมอืมน่าสนใจนะคะทีนี้เอ่อมันก็มีประเด็นอ่อนไหวด้วยเนาะคือบางคนเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอะไรก็ดีอะนะก้าวไกลแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง โอ้อยากจะพูดอะไรตรงนี้คะหมายถึงว่าอยากจะพูดอะไรกับคนที่เขามีความคิดแบบนี้ว่าโอ้จริงๆเราโอเคหมดเลยนะกับเรื่องของอุดมการณ์แต่ว่าติดเรื่องของเอ่อมาตราที่อ่อนไหวหรือว่าข้อกฎหมายตรงนี้จริงๆแล้วเป้าหมายของก้าวไกลคือยังไงอะคะ
ครับจริงๆผมไม่อยากให้ไปโฟกัสหนึ่งประเด็นหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวนะครับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในสิ่งที่พวกเราเสนอที่ชนกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่กดทับประเทศไทยมานานในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพการทลายทุนผูกขาดหนึ่งหนึ่งสองก็คือเป็นเสาในหลักสิทธิมนุษยชนนะครับเอ่อสิ่งที่พรรคก้าวไกลยืนยันมาโดยตลอดก็คือเราทำการเมืองที่ส่งเสริมให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนและนักการเมืองเนี่ยต้องทำเพื่อผลประโยชน์สูงสุดประชาชนถามว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประเด็นของมันคืออะไรประเด็นของมันคือกฎหมายเนี่ยยังไปเอื้อให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมือง
ค่ะ อืม
นะครับสิ่งที่พวกเราเสนอแก้เนี่ยก็คือเสนอแก้ว่าแทนที่จะให้คู่ตรงข้ามทางการเมืองใครก็ได้ไปฟ้องร้อง เล่นงานทางการเมืองเนี่ยเราแค่แก้ให้สำนักพระราชวังก็คือคนที่เป็นผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยเป็นคนฟ้องร้องแทน
อ
นะครับแล้วก็ปรับลดืโทษให้มีความเหมาะสมเพราะเราเชื่อว่าไม่ควรจะมีใครต้องติดคุกเพราะคำพูด
ม ค่ะ อืม
นะเพราะนั้นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเองอย่างที่ผมได้นำเรียนก็คือเป็นแค่หนึ่งเสาในอีกหลายๆเสาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเอาทหารออกจากการเมือง
ค่ะ
การทลายทุนผูกขาดทุกอย่างทั้งมวลเนี่ยก็คือเพื่อที่จะทำให้ ประเทศไทยเดินไปข้างหน้านะครับ
ค่ะมาถึงคำถามสำคัญแล้วนะคะให้เวลาคุณณัฐพงษ์ได้สื่อสารกับคนกรุงเทพที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนเลยอยากจะบอกอะไรกับเขาในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ
ครับจริงๆผมอยากให้ทุกคนออกไปกาบัตรเลือกตั้งด้วยหัวจิตหัวใจนะครับเลือกด้วยความหวังเลือกเลือกเพื่อความเปลี่ยนแปลงเราเชื่อมั่นในนโยบายพรรคไหนเชื่อมั่นในแคนดิเดตนายกพรรคไหนนะครับเชื่อมั่นในนโยบายพรรคไหนออกไปกาพรรคนั้นเลยแต่สำหรับผมเองในในฐานะที่เป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลนะครับสิ่งที่ผมอยากสื่อสารก็คือเอ่ออยากสื่อสารว่าตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่จนถึงพรรคก้าวไกลพวกเราไม่เคยมีนายพลหนุนหลังไม่เคยมีนายทุนมาให้เงินในการใช้สิทธิ์ซื้อเสียงนะครับสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำก็คือรณรงค์อย่างแข็งขันลงไปเคาะประตูทุกบ้านลงไปสื่อสารทุกบ้านว่าพวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำการเมืองให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็นำเสนอนโยบายหลายๆอย่างที่ได้นำเสนอนำเสนอสู่ทุกท่านมาแล้วเนี่ยเพื่อผลักดันสังคมไทยไปข้างหน้านะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ในเดือนพฤษภาคมนะครับไม่ขออะไรมากไปกว่าให้กาก้าวไกลทั้งสองใบเพื่อทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะคะสละเวลามาร่วมรายการพิเศษของเราสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณนุ่นขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะยังไงเพื่อนๆนะคะมีความคิดเห็นยังไงอยากจะแลกเปลี่ยนลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะนุ่นแล้วก็คุณณัฐพงศ์พร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ